เฮ้ยเฮ้ยกูกูเก็บอะไรได้ไม่รู้
เข็มทิศไงเข็มทิศเข็มทิศบอกเหตุใช้ไงอะ
อ้าว นี่มันเข็มทิศของคุณปู่นี่นะ
ใช้ไงอะใช้ไงอะมืดมาก สำรวจเมือง
อ๋อสำรวจสำรวจเมือง อ่ะรออะไรครับ
เอ็กโคเล่เดอะทาว
กูเกลียดมากเลยการสำรวจคุย
มันมีทางไปตรงนี้
ไฟต้องไม่ติดไอ้เนี่ย โบวานเนี่ยจูก็แน่เลย
ไอ้เหี้ยแม่งยัดคุย
บอกแล้วกูบอกแล้วกูพูดแล้วไม่มีผิดเลย กูมัน sense เกม game sense
เหี้ยเราต้องหาอะไร
เนี่ยมันมีมันมี jump scare ครั้งหนึ่งข้างบนไม่มีเลยไหมไม่ไม่มีเห็นไหมเออกูบอกแล้ว
เชี่ยไอ้เหี้ยแล้วตัวไอ้เหี้ยนั่นสี่ขามจะวิ่งไล่เราอะเฮ้ยตาม
มันเป็นตัวเหี้ยครับเห็นไหม
ตามบ้านตามบ้านเราอาจจะเป็นจุด
มองไม่เห็นมองไม่ทัน
save นะเว้ยมึงอย่ามึงมึงมึงอย่าดูถูกบ้านแต่ละหลังแล้วกัน อาจจะเป็นจุด save ของเรา
กูจะดูแบบว่าถามจริง แม่งไฟฉายมันส่งกู
ไม่ให้มันให้สำรวจเหรอไม่ให้สำรวจอย่างเดียวเลยเหรอกูไม่อยากสำรวจนายโง่ เฮ้ยนี่ไงกาย อ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่มันคือโบสถ์เหรอ
มีมี
นี่โบสถ์กู
เนี่ยโบสถ์เลย
ว่าเนี่ยมี
เฮ้ยไอ้กูเจอรถเหรอวะไอ้ไอ้นั่นรถปะ
ชัดๆเลย ใช่รถตรงนั้นอะรถ
เฮ้ยมานี่ดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง
มานี่ที่กูไม่อยากเข้าบ้านหลังนี้คนเดียว เช็คดิรถมาให้ทำอะไร
นะเมบี
ไอ้เหี้ย ซ่อมรถ
มันบอกเราเจอรถเราอาจจะซ่อมมันได้
ซ่อมรถ
นี่ซ่อมรถ
โอ้โหมึงจุดดิ เฮีย
โอ้
หาอะไรมั่งอะ
ล้อหาล้อหาแก๊ส
ล้อเกียร์นะ
หา ที่หา
สภาพนี้ซ่อมได้เหรอวะ
เอางี้เอางี้เรามาตกลงก่อนเราจะช่วยกันหาหรือแยกกันหา
ช่วยช่วยช่วยขอร้องแหละช่วยกันเถอะ
ช่วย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 
กูหลุดแยกกูหลุดแยก
เฮ้ยเฮ้ยไกลไกลไกลเข้าบ้านไกลเข้าบ้านไกล
ตายมึง
กูเห็นมึงกูเห็นมึงกูเห็นมึง
ไอ้เฟรมเฟรมเข้าบ้านด้วยเฟรมเฟรมเข้าบ้านเฟรมเร็ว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 
กูเห็นกูเห็น
โอเคกูขอเปลี่ยนคำพูดกูกูช่วยกันหาดีกว่า
มึงเห็นกูช่วยมึงไม่เจ็บ
เฮ้ยแต่ถ้าเราแยกกันหามันจะไวกว่าเว้ย
ไม่ไม่ไม่เสี่ยงเสี่ยง บ้านนี่แหละจุด save มึงจำไว้เลย
ตามที่กูคิดนะกูเลย
เฮ้ยกูเจอแล้ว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 เก็บไงอะ
อ้าว
คืออะไรมันคืออะไร
อ้าว
spark spark อ๋อ spark plug หน้ารถหน้ารถใส่หน้ารถ
กูไม่อยากไปอ่ะแล้วแล้วมันอยู่ไหนอะ
เร็วเรามา
หรือหรือต้องหาให้ครบก่อนอะ
ไม่รู้ ไม่เราใส่ได้เลยมาเร็วมาเร็วมาเร็วตั้นตั้นตั้น
เอ้ยมันมันให้ทุกคนมันเก็บคนเดียวแล้วมันให้ทุกคนเลย
ไม่มี
ไม่ไม่ตอนมันมันยังไม่ขึ้นของกูยังไม่ขึ้นอ่ะพอมึงน่าจะเก็บครบหรือไปไปใส่มันน่าจะขึ้น
มันบอกกูไม่ขึ้นนะกูไปเก็บอีกรอบดิเผื่อขึ้น
ถ้าเราไม่กล้าเราจะกลับบ้านไม่ได้นะเว้ย
ใช่นายพูดถูกและมีเหตุผลมาก
เจอใครบ้าง
ที่มันใส่นานมากไอ้ตั้นใส่นานมากไอ้เหี้ย
เอาหลังใกล้ๆก่อน
ใส่แล้วตั้นใส่แล้ว
ไปหลังใกล้ๆไปหลังใกล้ๆก่อนหลังใกล้ๆ โอ้ครับนี่มา
เฮ้ยมันมามันมากายระวังตาลนะมันมาแล้วกายมันมาแล้วการ
อุ้ยอุ้ยมันมาหากู
การมันมาแล้วการ กาย
ช่วยกูด้วยบ๊ายบาย
เรียบร้อยไหน
ตาย เฮ้ยไอ้ขึ้นอยู่ตายด้วยวะ
ไอ้ฟิล์มฟิล์มฟิล์มเข้าบ้านฟิล์มฟิล์มเข้าบ้านฟิล์ม ไปยังอ่ะ
ไปเกินไหนอะ
เฮ้ยทำไม่น่า
ตำรวจแถวๆนั้นไปเลย
มา
ไอ้กูว่ากูมีวิธีดีๆนะเว้ย
เออ
คนนึงอยู่ตรงเนี้ย
เฟม
แล้วให้คนอื่นไปเก็บให้อ่ะแล้วมึงก็รอซ่อมอย่างเดียวอ่ะ
เฟมแม่งเกินจังไกลเลย
เพราะถ้าเราช่วยกันหาบ้านเราก็ต้องเราก็ต้องย้อนกลับมาซ่อมอีกรอบหนึ่งนะเว้ย แต่ถ้าเราให้คนหนึ่งเก็บแล้วอีกคนหนึ่งรอซ่อมก็ได้นะเว้ยเอามึงเอาไง
<laughs> โอเคเฟรมหากู
ทำไมมั่งอะตอนมองไม่เห็นทางเลยตรงนั้นเข้าโบสถ์ไหม
กูกู
เราต้องเข้าโบสถ์ว่ะ
โบท โบทอยู่ไหนอ่ะ
ขวาขวามือขวามือ ตอนนี้มันอยู่ตรงโบสถ์อะนั่นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละโบสถ์ตรงนั้นตรงที่
อันนั้นเหรอคือโบท
ใช่ใช่
เข้าไปเลยเข้าไปเลยไม่โยกกูไม่โยกกูตอนนี้ไม่โยกกู
โอเค รีบวิ่ง ไอ้เหี้ยแม่เหี้ย คุย
กูว่าแล้วกูกูเตรียมใจไว้แล้วกูเตรียมใจไว้แล้วตั้งตั้งคอนเทนต์เก็บเก็บ
ทำไม ไกลอยู่ไหนไกลอยู่ที่รถปะ
ดีกูเตรียมใจไว้แล้วกูไม่ตกใจไอ้เหี้ยกูเตรียมใจไว้แล้วไม่ต้องเจอ
ไม่ได้โยก
ตั้งตั้งอยู่บ้านไอ้เหี้ย เราต้องไปแล้วว่าเราเราต้องกล้าพอไม่งั้นเราจะติดอยู่ที่นี่ทั้งวัน
กูจะไปยังไงมันเฝ้าหน้าอยู่อ่ะมันเฝ้าหน้า
กะไอเฟรมเฟรมมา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 
มันมาแล้วบอกกูด้วยกูจะได้กดวิ่ง
กูก็ไม่รู้
ไปตั้งเข้าเข้าเข้าก่อนครับตั้งตั้งตั้งเข้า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 
เข้าไหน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 
เข้าหมูเชี่ย
เข้าอะไรเข้าอะไรเข้าอะไรไอ้ไอ้คีเฟรมเฟรมตรงนี้มีบ้านเฟรม
เอา ไหนไหนไหน
เฟรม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  เฟรมดูกูอยู่ตรงไหน ไอ้เหี้ยเฟรมเฟรมเฟรมตรงนี้ไม่ safe ตรงนี้ไม่ safe ไม่ใช่เหรอเฟรม ไอ้คันโยก
ตัดกันยก เขาทำไม่ได้ไง
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเสียวเว้ยไอ้เหี้ยกูตีกูตีกูตี
โลกไปเที่ยวโลก
ไอ้เหี้ยกู
เล่นเฟซเล่นนะ
กายมึงอยู่ไหนก่อน
กูอยู่ข้างหน้าไอ้บ้านที่มันดึงหน้าขบวนหลังแรก
มึงเดินมาเลยตอนนี้ผีอยู่กูอันนี้อยู่อันนี้กูพูดจริงผีอยู่กูกูรออยู่เนี่ย อ่ะกูรออยู่เนี่ยกายเข้ามาเร็วกาย
ไม่รู้ล้างแค้นใช่ไหม
เนี่ยกูรออยู่กูรออยู่กูรออยู่
โอเคกูย้ายหลังอยู่แป๊บนึง
กูรออยู่กูรออยู่กูรอจนกูตายมึงลองคิดดูแล้วกันอะ เป็นละ
ตรงปั้น เข้าไปให้ได้
ตั้นมึงไปตรงหลังตั้งตั้งหน้าต่างหน้าต่างเห็นไหม
อุ้ยอุ้ยเสียวเว้ย
กูมันอยู่กับกูมันอยู่กับกู มันอยู่กับแทงน้ำไอ้เหี้ยมันอยู่กับกู
ก็อยู่กับเปรมกูไปบ้านนี้ ตรงนี้ safe ป่ะไม่รู้แต่ขอเข้าก่อนแล้วกัน
เฮ้ยมองมาทางนี้เฮ้ยทางนี้ทางนี้เฟรม หันขวามาเจอกูเลย
เห็นเราตรงนั้นที่กูโดน jump scare ตรงหน้าต่าง มันมันมันล็อกคอกูมันจับหน้ากูแล้วก็ลูบไล้
ชิกายอยู่นู่น ไปรถก่อนปะ
ไปรถก่อนปะ
มันมีให้ค้นหายางไหมอะยางรถยนต์อะไรเงี้ย
หมี
เฟรมฟิล์มฟิล์มฟิล์ม ฟิล์ม
ใกล้ตาย
มึงเข้าใจกูไหมว่าในโทรศัพท์มันวิ่งโคตรยากไอ้เหี้ย
มันเป็นมันเป็นการรีตัวละครเฟรมรีตัวละครเพื่อที่จะไปเอารถแบบพี่ไปที่รถ
กันมาอยู่ไกลรีบวิ่งเลย
อุ้ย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 
ไปอ่ะ
อุ้ยมันอยู่
ที่ไม่กูโดนจำกูเจอล้อกูเจอล้อ
ไอ้สวยสวยสวยเฟรมสวยสวย
รอต่อรอต่อรอต่อ
เดี๋ยวกู
ไปจากมึงแบบเจอของใหม่แล้ว
เฮ้ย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 
เออธรรมดาที่ไหนวะ
เดี๋ยวกูรอให้ยาวๆเลย วู้
รถหายไปตั้น
มันอยู่หลังบ้านกูมันอยู่หลังบ้านกู
กับมือใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียสัตว์เลย
มันวิ่งตัดวิ่ง
เฮ้ยเฮีย
ตาย
เสียวเสียวเลยเสียวเลยเสียวเลยกูบอกแค่นี้เสียวเลย
เจอรถเจอแบตเจอกุญแจรถ
ครบแล้วมั้ง
อะไร
แล้วมันก็มาที่รถกับกูดิ
กูรออยู่นี่
ครบแล้วเหรอ
ไม่กูไม่รู้รถอยู่ตรงไหนกูลืม
เอาอีก
ขนลุกว่ะ
ไอ้เหี้ยตรงกระจกเนี่ยเราสามารถมองเห็นได้เลยเว้ยโคตรสว่าง
ครบยังครบยังอยู่ครบยัง
กูไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวไปดูที่รถนี่
แล้วครบแล้วจะไปเล่น
รถอยู่ตรงไหน
ตามมาเฟรมตามมาเฟรม
ไปเล่น
มันตาม
ตามตามมาพักพักในเล้าไก่ <laughs> แล้วก็ไปต่อแบบไม่มีอีโก้
ยัง
ตั้นไปคนละอันตั้นตั้นไป
เฟรมมันมาเฟรม
ไปคนละอย่างเลย
กูใส่แบต
ยังครบยังครบยังครบยัง
กูใส่อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่
เนี่ยกูเป็นรอยอยู่เลย
กูใส่แล้ว
เฮ้ย
ไปเลยแล้วไปเลย ลอยไกลลอยไกลกลับมาที่เดิม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเกมบั๊กไอ้เกมบั๊กไอ้
กูหาทางกลับกูหาบ้านไม่เจอหาบ้านไม่เจอบ้านอยู่นี่บ้านอยู่นี่บ้านอยู่นี่
กูเลยตัวเราแป๊บเลยตัวแป๊บ
ไปสะพาน ไอ้คันโยกอ่ะไอ้คันโยกตอนนั้นที่เราเปิดไม่ได้อะตั้น
เอ้ยเราต้องไปเปิดมาก่อน
ใช่เดี๋ยวต้องไปเปิดคันโยกก่อนตอนเนี้ย อุ้ยนะ
กูไปด้วยกูไปด้วยกูไปด้วย
เกิดใหม่กูเกิดใหม่กูเกิดใหม่รอกูด้วย
คน นี่ไงตั้นตั้นเร็วเร็วเร็วคอนเทนต์
เฮ้ยเฮ้ย ไปไปไปกลับกลับกลับ กลับ ไอ้เหี้ย
กูก็ตายไม่งอยู่ละการกูก็ตายแม่งอยู่ละการ
เฮ้ย เฮ้ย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 สัตว์เลย
ไม่เจออะไรเจออะไรเจออะไร
ตายเลย
กูไม่ตายกูยังไม่ตาย
เจออะไรเจออะไร
กู
การคือตรงไหนการ
กูโดนไล่กูโดนไล่เมื่อกี้กูโดนไล่
กูอยู่บ้านหลังแรกที่มันแอบได้อะ
มาเร็วกายมากายกายมา
มันอยู่ตรงกูมันอยู่ตรงกู
ตรงมึงแล้วตรงไหน
บ้านบ้านที่กูอยู่ที่รถเลยเมื่อกี้กูไม่ได้อ่านซับด้วย เอ้ยมันอยู่ข้างหน้าพวกมึงมันอยู่ข้างหน้าพวกมึง
เขาบดอะไรเหี้ย
คือตัวอะไรอะ
ไปที่รถแล้วขึ้นรถเลยเหรอขึ้นรถเลย
จะทำ ขึ้นเลยไป มันบอกให้ active the bit นะเว้ย
คืออะไรกูถอยก่อน
มันมามันมา
เฮ้ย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 เออ
มาแล้ว ตาย
ไอ้กายตายเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออกูตาย
เฮ้ยคืออะไร Active the bridge the bit คืออะไร
เอ็ดคือแบบ activate อะเปิดใช้งานสะพาน
ไอ้เชี่ยกูต้อง คันโยกข้างนอกคันโยก สัตว์เลย อ๋อไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูโยกแล้วไม่ใช่เหรอ
เปิดไฟให้แล้วเปิดไฟให้แล้วเปิดไฟแล้ว
มันต้องมีทางลง อ๋อไม่ใช่เราตายไงเราต้องรอจนกว่าสะพานมันจะมาที่
มันไปแล้วมันไปแล้วมันอยู่กับกูมันอยู่กับกูมันไปของหนูแล้วมันไปของหนูแล้ว
เฮ้ยเฟรมมาเฟรม ไอ้กายมึงต้องหาไฟล่อเพื่อให้พวกกูเว้ย
นั่นมันต้องมีคนหาไฟล่อ
เปิดแล้ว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 
ไอ้กายไปเปิดไฟตรงโบสถ์ดีกว่ากาย
ทำไมกูไม่ไปโบสถ์ด้วยวะ มันไปดูบอกดูให้หน่อยดูให้หน่อย
ไปไปไปแล้วไอ้กายเกิดเปิดไฟตรงโบสถ์เดี๋ยวมันได้วิ่งวิ่งไปตรงโบสถ์ไงพอวิ่งตรงโบสถ์แล้วกูก็ได้ไปตรงนู้นได้ ไปไอ้ตรงคันโยกได้
อ๋อ
เฮ้ยอะไรอะ
อ๋อโอเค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 เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อะไร
มันบอกว่าก็คือถ้าเราตายเว้ยไอ้พวกปีศาจมันจะไปปิดการขึ้นสะพานเว้ยมันต้องมันบอกว่ารัวก็คือเราต้องล่อมันให้ออกห่างจากสะพานให้ได้มากที่สุด
นี่กูรออยู่กูรออยู่
ก็คือการเปลี่ยนนั่นแหละ
กดไฟรัว
ไกลไกลรอรอต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวกูรอไอ้เฟรมมาตรงรถก่อน
แล้วพอมันจะมามันก็ต้องเปิดล่ออีกรอบนึงเพราะว่าสะพานมาเปิดเวลาใช้นานมาก
เปิดรอเรื่อยๆอ่ะ พอดับปุ๊บออกไปเปิดใหม่เลยทันที
ชีวิตแล้วตอนนั้น
หนึ่งขวาทางไอ้โบยก่อน
เกมที่นี่แม่งยากเหลือเกินแต่ระบบมันแปลกใหม่ดีนะไม่ค่อยเจอเกมในเรื่องแบบนี้เท่าไหร่
เฮ้ยรอให้แป๊บหนึ่งดิรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
จะล่อไงอ่ะ
เปิดไฟตรงไหนก็ได้ที่หนึ่ง ใกล้ๆอะ
ตรงตรงนี้ไม่มีที่เปิดไฟเลยอะดิ
แล้วไก่ พร้อมยังพร้อมยัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไกลเปิดเปิดไฟที่โบสถ์ล่อมันอีกทีหนึ่งเมื่อกี้มันวิ่งไปตรงนู้น วิ่งไปตรงประตู
เปิดแล้วเปิดแล้ว
รอรอ ไอ้เฟรมไปเลยก็ได้นะ
ไปเลยไปเลยไปเลย มาปิดเมื่อไหร่มึงเปิดใหม่เมื่อนั้นเลย
เออไฟไฟดับอะไรเปิดเปิดทันทีเลย
กูตาย
เอ้า กลับกลับกลับเฟรมกลับเฟรม
อะไรกันวะ
ไกลเหลือกี่ชีวิตนี่
สี่ไอ้สาม
ชีวิตมึงกลับมาโบสถ์แล้วใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า
เปิดยังให้เปิดไปให้เปิด
เออใครจะก่อนในการรอก่อนเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอตามโอเคไหมให้กูรอก่อนดีกว่า
อ้าวกูเปิดไปแล้ว
เราเปิดไปแล้ว เปิดเลย
เอานะเอานะนะไปนะกูไปนะตาม step ตามแผน
ไปเลยไปเลย
ที่เราวางไว้
ของกูคนของกูโดนปิดแล้ว
เปิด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 เฟรมใครก็ได้เปิดเลยตอนนี้กูรออยู่
เปิดแล้วกูเปิดแล้วกูเปิดเปิดแล้ว
เออเปิดเปิดเรื่อยๆไอ้เหี้ยกูตายสัตว์มีสองตัวเลย
เปิดอีก เดี๋ยวช่วยช่วยเปิดไฟช่วยเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟเรื่อยๆเปิดไฟเรื่อย
ไงนี่ไงกลับไปเลย
เอ้า <laughs> ไอ้เหี้ย กูก็นึกว่ามันอยู่ตรงไอ้กายสัตว์กูตาย
เราทำแบบเมื่อกี้ได้เลยเว้ยโอเคเลย
เฟรมกูเห็นมึงกูเห็นมึงพร้อมเปล่า
เฮ้ยมึงต้องเปิดสองดวงพร้อมกันนะเพราะมันมีสองตัว
มันอยู่ใกล้กูมันอยู่ใกล้กู พร้อมเปล่าเฟรม
แป๊บนึงกูกูกูแป๊บนึงเดี๋ยวกูต้องไป standby แล้วไก่ก่อน
ไอสัตว์ยากยากพอตัวเลยอะไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้ตั้นมึงเราไปดูที่สะพานนี้ว่ามันมันกลับมาที่เดิมหรือว่ามันค้างอยู่
มันมันมันปิดเลยเว้ยถ้า
ปิดคือต้องแบบลบศูนย์ใหม่หมดเลยอะนะ
ถ้า เออศูนย์ไม่หมดเลย
ต้องรอให้พวกกูรอแล้วหมดเปิด พร้อมยังเฟรม
เฟรมพร้อมยังเฟรมกายพร้อมยังเปิดเปิดดีนอนกูจะดู ว่ามันเดินไปทางไหนมาไงมั่ง เปิดยังกายเปิดยัง
ที่กู
เปิดแล้ว
แบบไอ้เหี้ย มากอะ
ไอเฟรมอย่าออกมาเฟรมอย่าออกมา หนึ่งตัว มันมีแค่สองตัวหรือตัวเดียวอ่ะ สัตว์เอ้ย เปิดเปิดอีกทีดิ
เปิดแล้วเปิด
เล่นในคอมบอกไม่แบบเราน่าจะผ่านได้ easy เลยถ้าเล่นในคอมมัน
กูมาเปิดประตูแล้วกูมาเปิดประตูแล้ว เชี่ยตรงนี้มีไหน save มั้งวะไอ้สัตว์
มึงหาที่แอบเลยหาที่แอบเลย
กูหาแล้ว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 
เฮ้ยไอ้
มึงไปอยู่ที่ตรงที่ที่มีไฟไปไปอยู่ที่มีไฟเลย
เอาพี่ไปพี่ไป ก็คือการหัวการเป็นกัน
เปิดเป็นรั้วเปิดเป็นรั้ว
มันอยู่ตรงกูมันอยู่ตรงกูเปิดไปเรื่อยๆที
เปิดอยู่เปิดอยู่
มันล็อกกูตายเมื่อมันล็อกกูล็อก
ไกลไกลเปิดไปไอ้เฟรมตายเหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูตายมันมันมัน
เชี่ยมันวนเวียนตรงรถ มันวนเวียนอยู่ตรงหน้ารถ
เตรียมไปหามึง
เปิดเสร็จยังวะ
ใช่ใช่
เปิดนานยังอ่ะ เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถ
เฮ้ยไปไปที่รถไปที่รถ
มันอยู่ตรงรถอย่าอย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมันอยู่ตรงรถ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 
รถอยู่ใน เปิดไฟกูเปิดไฟกูเปิดไฟกูเปิดไฟ
ไอ้เจ๊กายอย่าเพิ่งเปิดไฟตอนนี้
วิ่งมาวิ่งมาเร็ว เฮ้ยมึงอยู่หน้ารถก็จะไปยังไงอ่ะ
มึงนะเราเปิดไฟตรงนี้เราวิ่งไปตรงรถเลยนะ โอเคไหมกาย
เปิดฝั่งนี้แล้ววิ่งไปอีกทางหนึ่งไปทางนี้โอเคไหม
โอเคได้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 
มันบั๊กตรงกู ไอ้เหี้ยทำไมต้องเป็นกูที่บั๊กอีกแล้ว กูตาย
ไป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 
มึงขึ้นรถรถรถกันรอเลยเดี๋ยวกูขึ้นคนสุดท้ายเองกูคือวีรบุรุษ จนนาทีสุดท้าย
เข้าลงแล้วมันบอกมันมันรอมึงอยู่ตอนนี้
ผ่าน
มันรอคนอื่น
ใครตาย
รอมึงอยู่อะ
อ๋อโอเคมึงขึ้นแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่มึงต้องขึ้นมาเลย
มันมัน
มันมีให้ขึ้นนะมันมีให้กดกดขึ้นนะ
ทำไมต้องเป็นกู
เรียกว่าจะผ่านเนี่ย
ทีละสเต็ป
ดีนะตรงที่ตอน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 หน้าเกิดมันมีแบบที่ให้เปิดไฟมันแบบมันไกลอยู่
ทีละ step แล้วกันนะมันจำเป็น
อยากอยากเห็นไอ้เจตันมาตอนนั้น
<laughs> ทีละ step แล้วกันถ้ามันจำเป็น ถ้ามันจำเป็น <laughs> มันไปไหนเราไม่รู้ ช่างแม่งละกัน มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว วิ่งกลับบ้าน
เท่ผ่านว่ะ
เชี่ย เชี่ย
โคตรภูมิใจ โอเคครับแยกได้อะไรเงี้ยเหรอ
เชี่ย
ขอดูเอ็น
เชี่ย เชี่ยน้ำตายากจริงๆเราเล่นมาชั่วโมงครึ่งอ่ะ
แต่กูพูดเลยว่าแบบนี้สนุกมาก